K ครับ part สอง part สองนะ ราคาปัจจุบันบาทห้าสิบห้าตังค์ราคาเส้นสองร้อยวันบาทแปดตังค์มุมมองเป็นขึ้นถูกไหม ถูกไหม ตรงนี้เป็นลงโอเค อะดูภาพใหญ่ นี่เป็นไง ตามทฤษฎีได้ไหม ตรงนี้อะไร นะครับ โอเคไหม นะครับซื้อถูกขายแพงไง ถูกไหมนะครับ ตีเส้นเทนเส้นกดหน่อยนะครับ โอ้กำลังจะชนพอดีนะครับ ปรับเป็น day ย่อหน่อย อ่าทีนี้จัดทรงเส้นก่อนนะ อ่านะครับ โอ้กำลังเบรกเส้นกดเลยนะครับ เส้นเทนเส้นกดบอกว่า K เนี่ยขึ้นแข็งแรงประมาณ บาทห้าห้าบาทหกสิบละนะครับแต่เส้นสองร้อยวันบอกว่า โอ้ย K เนี่ยขึ้นตั้งแต่เจ็ดสิบ แปดสิบตังค์ละ ครับอืม สัญญาณอันไหนไวกว่าเชื่ออันนั้นนะครับ ต้นเทนจ๋าของ K ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับประมาณต้นเทนจ๋าของ K ประมาณแปดสิบตังค์อืมแปดสิบตังค์นะครับตอนนี้ก็ไป step นี้ละ step เทพอืมสรรหาคำมาพูด step สองนะครับ step สองนะครับโซน เขาเรียกอะไรนะเริ่มเก็งกำไรได้แล้วนะครับเพราะว่าเขาเริ่ม ย่อแบบสวยๆนะย่อแบบสวยๆนะครับ นะครับตัวนี้ผมก็เลยจะมา วางแผนเทรด Pattern N กันนะครับเพราะว่า part แรกเนี่ยก็น่าจะวางแผนเทรดยาวไปบ้างแล้วนะครับอืมนะครับ อ่ะ มาดู Pattern N กันตัวนี้นะ ขยายก่อนนะครับ อ้าว แนวรับตรงไหนก่อนแนวรับตรงไหนนะครับ แนวรับนะ ตรงนี้ไหม นี่คือโซนแนวรับหมดเลยถูกไหม อ่ะนะครับแนวต้านล่ะแนวต้านล่ะ แนวต้านคือตรงนี้ ถูกไหม แต่ก่อนคุณจะเทรด Pattern N นะคุณก็ต้องรู้ถูกไหม ว่าเออ มันยังขาขึ้น แล้วยังไปไม่ไกลถูกไหม คำไม่ไปไม่ไกลนะคุณเห็นว่าต้นเทรนมากี่บาทแปดสิบตังค์ถูกป่ะ แล้วตอนนี้มันเท่าไหร่ บาทห้าห้าถูกไหม แล้วเส้นสองร้อยวันมันแค่บาทแปดตังค์มันก็ยังประมาณห้าสิบตังค์มันก็ยังไปไม่ไกลถูกไหมคุณรู้แล้วนะดอยเท่าไหร่ ถูกไหมตรงแพงอะตรงถูกอะเท่าไหร่คุณรู้แล้วนะนะครับเพราะเราทำไป part แรกแล้วนะนะครับ ต่อไป แนวรับประมาณ กรอบข้างล่างนะครับอ้าวทีนี้วาด N วาด N วาด N N นะครับ นี่ไหม ถูกไหม อันนี้ไหม buy sell ถูกไหม อ่าคุณต้องเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะเคลียร์ตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับ ว่าจุดไหนมันเป็นแนวรับจุดไหนมันเป็นแนวต้านถูกไหมนะครับอ่าแล้วคุณก็ตีค่ากลางก่อน เห็นไหม นี่ ค่ากลางเท่าไหร่บาทหกสี่อ่าตีก่อน พิมพ์อ้าวไม่ต้องพิมพ์พอดีเลย บาทหกสี่ครับ ไหม วางแนวต้านก่อน ปรับสีจะได้เห็นชัดนะครับวางแนวรับ นะครับ อ่ะ ทีนี้วางแผน วางแผนเข้าถูกไหมวางแผนเข้าอ่ะสมมุติตอนนี้ราคาบาทห้าห้าถูกไหม คัดบาทห้าสิบกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าคุณต้องคิดอย่างนี้ก่อนสมมุติสมมุติสมมุติวางเข้าบาทห้าห้า คัดบาทห้าสิบ กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมขายอะไร ขายบาทหกสี่หรือบาทเจ็ดสิบอ่า คุณต้องวางแบบนี้ก่อนนะคุณเช็คแนวต้านก่อนนะ นี่แนวต้านถูกไหมต้านแรกต้านแรกต้านนี้อันนี้ต้านสำคัญ ถูกไหมแนวรับอ่ะ โซนนี้ ถูกไหม นะใช่ไหมคุณเทรดเก็งกำไรนะถูกไหมคุณต้องแบบคัด คัดน้อยๆครับจุดเปอร์เซ็นต์คัดนะครับ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ครับแต่กำไรต้องเห็น ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถูกไหมมันถึงจะคุ้มเทรดเก็งกำไรไง นะครับคุณก็วางอ่ะสมมติสมมติสมมติเข้าบาทห้าห้า คัดบาทห้าสิบกี่เปอร์เซ็นต์เลย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ไหม ถ้าเลยก็ต้องลดหลั่นลงมา ให้มันตื้นกว่านี้ถูกไหมนะครับขายล่ะขายบาทหกสี่หรือบาทเจ็ดสิบก่อนก็ได้ ถูกไหมถ้าอ่ะถ้าเอ้ยสมมุติว่าเขายังยืนดีอยู่ยืนเลยบาทหกสิบ ยืนบาทหกสี่ได้มุมมองก็จะเริ่มไปบาทแปดสิบ ถูกไหม แต่เราขายก่อนแนวต้านไง ถูกไหม อันนี้คือเทรดแนวเก็งกำไร Pattern N อ่ะดูอย่างนี้ไปเรียบร้อยแล้วแนวรับเท่านี้ค่ากลางเท่านี้แนวต้านเท่านี้ แล้วรู้ได้ยังไง K จะขึ้นตอนไหน เรามองแบบนี้ก่อนนะ มองแนวรับนี้นะ ถูกไหม มองแนวต้านนี่นะ ตีจากต้านมาแนวรับนะ high มา high นะ เส้น trend line นะ วาง high มาหา high ถูกไหม ปรับสีเส้นนะ อ่า โอเคไหมเห็นไหมเห็นมันทะลุแล้วครั้งหนึ่งไหมแต่มันยังยืนไม่ได้แล้วมันย่อเห็นไหมมันกำลังจะกลับมาทะลุใหม่ถูกไหมอ่าแล้ว K จะขึ้นแบบแข็งแรงได้ตอนไหนอ่าผมลบนะผมลบนะ จะได้ไม่ งงสายตาอ่าเห็นไหม อ่าเห็นไหม เห็นไหม K จะขึ้นได้แข็งแรงตอนไหน นี่ครับ ต้องยืนประมาณบาทหกสิบถูกไหมเห็นไหมเห็นการชนครั้งนี้มาย่อไหมจากแนวรับนี้ชนปึ้งย่อซึม ขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ถ้ายืนบาทหกสิบได้โอกาสบาทเจ็ดสิบบาทแปดสิบถูกไหม อ่ะคุณต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะอธิบายแบบนี้ก่อนว่าคุณวางแผนแบบนี้ว่าเออการชนมันก็ต้องมีย่อเป็นธรรมดานะครับแต่การเก็งกำไรคุณก็ต้องเก็งกำไรตามระยะของครึ่งทางก็ได้ นะครับประมาณนี้นะแต่ถ้าจะถือยาวอีกแบบหนึ่งนะ อีกแบบหนึ่งนะครับนะคุณถือยาวคุณก็ต้องดูเลยมั่ง ถูกแพงดูไปแล้วใน time frame ใหญ่ ต้นเทนจ๋าดูไปแล้วในกี่บาทถูกไหมนะครับราคาปัจจุบันตอนนี้ยังไม่ไกลต้นเทนจ๋าโอเคแต่ปัญหาของการถือยาวคืองบการเงินเป็นยังไงรูปแบบบริษัทเป็นยังไง คุณมุมมองคุณยังไงคุณบวกไหม คุณโอเคไหม นะครับคุณต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนนะครับแต่วันนี้คลิปนี้ครับ K Part สอง เรามาอธิบาย Pattern N ในด้านการเก็งกำไรของ K นะครับว่าสมมุติเอ๊ะสมมุติเราวางเข้าบาทห้าสิบห้า cut บาทห้าสิบเนี่ยอะโดนห้าตังค์ จุด cut ห้าตังค์กี่เปอร์เซ็นต์ละจากทุนที่คุณจะเข้าถูกไหมวางขายบาทหกสิบสี่บาทเจ็ดสิบกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ นะครับถ้ามันยืนบาทหกสิบสี่บาทเจ็ดสิบได้ล่ะวิ่งปู๊ดไปบาทแปดสิบล่ะกำไรกี่เปอร์เซ็นต์ คุณต้องวางแบบนี้ให้ได้นะก่อนจะเทรดนะไม่ใช่ไปหน้างานเงื้องะนะสุดท้ายทำอะไรไม่ถูกขาดทุนแล้วก็มานั่งเครียด ถ้าไม่ว่างก็อย่าเทรดครับเก็งกำไรนะครับตัว run มีเยอะแยะไปผมทำไว้ให้หลายตัวเลยนะครับเลือกเอาตัวดีๆมีเยอะนะครับหุ้นในตลาดมี เจ็ดแปดร้อย ตัวครับ มีตัวที่ต้นเทรนจ๋าๆเยอะแยะเลยครับคุณลองเลือกดูนะเลือกดูนะครับ K Part สอง ประมาณนี้ครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ